ก็สวัสดีนะครับไปยังผู้ติดตามนะครับช่อง Channel Duballclub นะครับผมแล้วก็สวัสดีไปยังผู้ติดตามแฟนเพจดูบอลคลับกันด้วยนะครับสำหรับ part นี้นะครับเราก็จะมีฟุตบอลที่น่าสนใจมานำเสนอ 5 คู่เช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปดูกันนะครับว่าจะมีคู่ไหนนะครับที่น่าเล่นน่าฟังน่าชมกันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมีนะครับฟุตบอลมานำเสนอนะครับอยู่ที่ 3 ลีกนะครับลีกแรกนะครับก็จะเป็นลีกคาราบาวคัพอังกฤษนะครับแล้วก็ลีกที่ 2 ก็จะเป็นลีกกัลโซเซเรียอิตาลีนะครับก็จะมี 2 คู่ แล้วก็ลีกที่3นะครับก็จะมีลาลิกาสเปนนะครับก็จะมีอยู่ 2 คู่เช่นกัน ก่อนที่จะไปรับฟังรับชมกันนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลนะครับก็สามารถแอดไลน์ ID ไปที่ @proteam88 นะครับหรือว่าสแกน QR Code ที่ทางเราขึ้นให้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคู่แรกนะครับในลีกคาราบาวคัพอังกฤษนะครับก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเจอกับทางด้านแอสตันวิลล่าสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาตี 3ตรง ส่วนสนามที่ใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับการเจอกันนัดล่าสุดก็เป็นทางด้านแอสตันวิลล่านะครับที่สามารถเอาชนะทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไปด้วยสกอร์ 3-1 ส่วนอันดับตารางคะแนนในลีกณเวลานี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 5 นะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 13 เกม ชนะไป 7 เสมอ 2 แพ้ 4 ได้มา 18 เสีย 19 นะครับแต้มรวมตอนนี้ก็อยู่ที่ 23 ส่วนทางด้านแอสตันวิลล่านะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 13 ของลีกนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 14 นัด ชนะไป 4 เสมอ 3 แพ้ 7 นะครับได้มา 14 เสีย 21 แต้มรวมตอนนี้นะครับอยู่ที่ 15 แต้ม ส่วนผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดนะครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านแอสตันวิลล่านะครับไปด้วยสกอร์ 3-1 ส่วนทางด้านแอสตันวิลล่านะครับก็เพิ่งเปิดบ้านนะครับเอาชนะทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไปด้วยสกอร์ 3-1 สำหรับความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในค่ำคืนนี้นะครับทางด้านเอริกเทนฮากก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านราฟาเอลวารานกับเบนดอนวิลเลียมนะครับแล้วก็อักเซลตวนเซเบนะครับที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นดาบิดเดเคอาลงทำหน้าที่เฝ้าเสา และในขณะที่แนวรับนะครับก็จะมีอารอนวานบิชาก้ากับวิกตอร์ลินเดเลฟแฮร์รี่แม็กไกวและไทเลนมาลาเซีย ส่วนทางด้านสกอตแม็กโทมิเน่นะครับกับเฟดก็คอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลาง และในขณะที่แนวรุกนะครับก็จะมีแอนโทนีอีแลงกากับดอนนี่ฟานเดอร์แบกกับอเลฮันโดกานาโซนะครับคอยปั่นเกมสนับสนุนทางด้านอองโตนี่มักซินยากองหน้าตัวเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนของทางด้านอูไนเอมิลี่นะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านไคโยฟิลิเป้คูตินโยกับดิเอโกคาร์ลอสนะครับที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนการจัดทัพก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-2-2 โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นโรบินโอนเซนลงทำหน้าที่เฝ้าเสา แล้วในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นแอดลี่ยังกับแครัมเชมเบอร์แล้วก็ไทโรนมิงและลูดวิกออสกุติสัน ส่วนทางด้านจอห์นแม็กกินกับบูบาก้ากามาล่าคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลาง และในขณะที่แนวรุกก็จะเป็นเจคอบแรมซี่กับมอร์แกนชองซง และในขณะที่ 2 หน้าเป้านะครับก็จะเป็นโอรี่วัตกินกับแดนนี่อิงคอยหาจังหวะจบสกอร์ สำหรับทั้ง 2 ทีมนะครับก็เพิ่งเจอกันมาในเกมลีกนัดล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์นะครับแต่ก็เป็นทางด้านนะครับแอสตันวิลล่าที่สามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์ 3-1 นะครับเกมนี้นะครับจึงเป็นโอกาสที่เจ้าบ้านอย่างแมนยูนะครับจะได้แก้มือบ้างแต่ด้วยโปรแกรมที่แน่นมากนะครับทางด้านเทนฮักก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับในหลายตำแหน่งเลยต้องให้ตัวหลักนะครับพักบ้างคุณภาพทีมในเกมนี้นะครับคงจะลดไปจากเดิมไปบ้างนะครับส่วนทางด้านผู้มาเยือนนะครับทางด้านแอสตันวิลล่าก็กำลังเล่นนะครับเอาใจกุนซือคนใหม่และยังอยู่ในช่วงที่เรียนรู้แท็กติกนะครับแล้วก็น่าจะใช้ชุดเดิมเป็นหลักนะครับในการลงเล่นอย่างต่อเนื่องถ้าหากเปรียบเทียบแล้วนะครับคุณภาพทีมแล้วก็ไม่ต่างอะไรกันมากนะครับก็คงจะสู้กันแบบสนุกเหมือนเดิมแต่ทางด้านเจ้าบ้านนะครับมีบทเรียนสำคัญนะครับจากเกมที่แล้วเกมนี้นะครับก็น่าจะทำได้ดีขึ้นนะครับบวกกับเสียงเชียร์นะครับที่หนุนหลังอยู่นะครับอย่างน้อยก็ไม่แพ้คาบ้านถ้าหากแย่สุดนะครับก็คงน่าจะเสมอกันเท่านั้นสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการนะครับก็เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับสำหรับคู่นี้นะครับฟันธงรองทางด้านแอสตันวิลล่านะครับเสมอกัน 1-1 แล้วไปต่อกันคู่ที่2นะครับในลีกกัสโซเซเรียอาอิตาลีนะครับก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่เวโรนานะครับเจอกับทางด้านยูเวนตุสนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืน 30 นาที ส่วนสนามที่ใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามมาร์คอันโตนิโอเบเตโกดีนะครับผม ส่วนการเจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านยูเวนตุสนะครับที่สามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 ส่วนอันดับตารางคะแนนในลีกนะครับทางด้านเวโรนาตอนนี้เป็นทีมบ๊วยของตารางนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 13 นัดชนะไป 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 10 นะครับได้มา 11 เสีย 26 แต้มรวมตอนนี้อยู่ที่ 5 คะแนน ส่วนทางด้านยูเวนตุสนะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 5 ของลีกนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 13 นัดชนะไป 7 เสมอ 4 แพ้ 2 นะครับได้มา 20 เสีย 7 นะครับแต้มรวมตอนนี้อยู่ที่ 25 คะแนน ส่วนผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดนะครับทางด้านเวโรนาก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านมอนซาไปด้วยสกอร์ 2-0 ส่วนทางด้านยูเวนตุสนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางด้านอินเตอร์มิลานไปด้วยสกอร์ 2-0 นะครับ สำหรับความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในค่ำคืนนี้นะครับทางด้านซัลวาดอร์ บ็อกเคติก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านมาโก ฟาราโอนีกับเดียโก้ คอปโปล่าแล้วก็จัดดินฮุตติสและอีวาน อิลิสแล้วก็ยังมีดาโกราโชวิชที่มีอาการบาดเจ็บรวมถึงจันจาโคโมมายานี่นะครับที่ติดโทษแบนส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยจะวางอลอนโซ มอนติโปนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับนะครับก็จะมีพาเวล ดาวิโดวิดกับโดไลกุนเทอร์และเฟเดริโก เชตเคลินีส่วนทางด้านฟาบิโอ เดปาลีกับอเดียงตาเมเซ่และมิเกล เวโลโซและจอร์ด็อกคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางแล้วในขณะที่แนวรุกก็จะเป็นยาย่าคัมลอนกับซิโมเน่ แวร์ดี้คอยปั่นเกมสนับสนุนหน้าเป้าอย่างโตมาอองลี ส่วนทางด้านทีมเยือนของทางด้านมักซิมิเลโน อัสเลกี้นะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านโยคลายฮอยเก้กับบ็อกบาและมัสเตียเดชิโอแล้วก็ยังมีดูชานวลาโฮวิชและซามูเอล อิลิงจูเนียร์นะครับที่มีอาการบาดเจ็บส่วนการจัดทัพก็คาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นวอเชียเซสนีนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นเบเม กับเลโอนาร์โด โบนุสซี่แล้วก็ดานิโลและก็จะให้ฮวนกาลาโดกับนิโคโลฟาโจลีและก็มานูเอลโคคาเตลี่และอาเดียงราบิโอและคนสุดท้ายนะครับคือฟิลิปคอสติสคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางแล้วก็จะใช้อันเคลดิมาเรียกับอาคาดิอุสมิลิกลงทำหน้าที่เป็นคู่หน้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ สำหรับฟอร์มทางด้านยูเวนตุสนะครับก็ขึ้นขึ้นลงๆก็จริงนะครับแต่ล่าสุดก็เพิ่งกลับมาเอาชนะทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับไปด้วยสกอร์ 2-0 และคืนนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องเพราะผู้มาเยือนนะครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างเวโรนานะครับที่มีผลงานกำลังย่ำแย่แล้วก็แพ้มา 6 เกมรวดนะครับการลงเล่นในบ้านในวันนี้ก็มองว่าไม่น่าจะช่วยอะไรเลยนะครับแม้ว่าผลงานของทางด้านทีมเยือนอย่างยูเวนตุสนะครับวางใจได้ไม่มากนักส่วนมากนะครับก็จะเก่งกับเกมใหญ่นะครับส่วนเกมที่เจอกันกับทีมเล็กๆนะครับก็อ่อนตามลงไปเสียอย่างนั้นแต่ด้วยผลงานนะครับที่ยังเก็บชัยชนะได้บ่อยกว่านะครับบวกกับขุมกำลังที่ใช้งานก็ยังดี วันนี้นะครับมุมเบียดเอาชนะก็ยังมีความเป็นไปได้สูงนะครับตามลุ้นทีมเยือนไปเถอะครับผมสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการก็เป็นทางด้านยูเวนตุสนะครับต่อที่ครึ่งลูกนะครับสำหรับคู่นี้ฟันธงอยู่ต่อทางด้านยูเวนตุสชนะ 2-1 เดี๋ยวเรามาต่อกันคู่ที่3นะครับอีก1คู่นะครับในลีกกัสโซเซเรียอาอิตาลีนะครับก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างคู่ลาซิโอเจอกับทางด้านมอนซ่านะครับสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา 2:45 น.ส่วนสนามที่ใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามสตาดิโอโอลิมปิโกนะครับผม ส่วนการเจอกันนัดล่าสุดก็เป็นทางด้านลาซิโอนะครับที่สามารถเอาชนะทางด้านมอนซ่าไปด้วยสกอร์ 2-1 ส่วนทางด้านอันดับตารางคะแนนในลีกณเวลานี้นะครับทางด้านลาซิโอตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 3 ของลีกนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 13 เกมชนะไป 8 เสมอ 3 แพ้ 2 ได้มา 25 แล้วก็เสีย 28 แต้มรวมตอนนี้นะครับอยู่ที่ 27 ส่วนทางด้านมอนซ่านะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 15 นะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 13 นัดชนะไป 4 เสมอ 1 แพ้ 8 นะครับได้มา 13 เสีย 21 นะครับแต้มรวมตอนนี้อยู่ที่ 13 แต้ม ส่วนทางด้านผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดนะครับทางด้านลาซิโอก็เพิ่งบุกไปเอาชนะทางด้าน AS โรม่าไปด้วยสกอร์ 1-0 นะครับส่วนทางด้านมอนซ่านะครับก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางด้านเวโรนาไปด้วยสกอร์ 2-0 เหมือนกัน สำหรับความพร้อมของทั้ง2ทีมในค่ำคืนนี้นะครับทางด้านมาริซิโอชาลีนะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านซิโลอิมโมบิเล่ที่มีอาการบาดเจ็บอยู่เพียงแค่รายเดียวส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 โดยจะวางอีวานโปเวเดลนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นมานูเอลลัชชลีกับนิโคโลกาชาเล่แล้วก็อเลซิโอโรมันโยลีและอดัมมาลูชิตส่วนทางด้านเชอร์เก้มิลินโควิชชาวิดกับดานิโลคาลัสดีและก็หลุยอัสเบโตคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางแล้วก็จะใช้เปโดกับฟิลิปอันเดชอนและมัสเตียชักคันยี่นะครับลงทำหน้าที่เป็น3ประสานแดนหน้าคอยจบสกอร์ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนของทางด้านรัฟฟาเอเล่ปัสลาดิโนก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านสเตฟานโนเซนซี่กับปาโบมาลีที่มีอาการบาดเจ็บส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 โดยจะวางมิเคเล่ดิเกลกอริโอนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นอามันโดชิปโซแล้วก็มาลอนชานโตสและลูก้ากันดิโอลาส่วนทางด้านพาทิกชิยูเลียกับนิโคโลโลเวล่าและฟิลิปโปลานอเคียและคาร์ลอสออสกูโตคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางแล้วในขณะที่แนวรุกนะครับก็จะเป็นจานลูก้าคาปาลีกับมัสเตโอเปสติน่านะครับคอยปั่นเกมสนับสนุนดานี่โมต้ากองหน้าตัวเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ ทางด้านลาซิโอนะครับเกมล่าสุดก็เพิ่งบุกเอาชนะทางด้านโรม่าไปด้วยสกอร์ 1-0 นะครับก็น่าจะเพิ่มความมั่นใจได้เป็นอย่างดีเกมนี้เจอกับทางด้านมอนซ่านะครับที่ชื่อชั้นแล้วก็มาตรฐานค่อนข้างเป็นรองนะครับดูแล้วนะครับมุมชนะก็ยังคงอยู่ในมือเจ้าบ้านค่อนข้างสูงนะครับถึงแม้ว่าเกมล่าสุดนะครับผู้มาเยือนจะเอาชนะทางด้านเวโรนามาด้วยสกอร์ 2-0 นะครับแต่ชั่วโมงนี้นะครับใครเอาชนะเวโรนาไม่ได้นะครับก็ถือว่าแปลกแบบเต็มที่ทางด้านสถิติในบ้านของทางด้านลาซิโอนะครับก็ทำได้ดีอยู่แล้วการเจอกันนัดล่าสุดนะครับในรายการบอลถ้วยนะครับก็เป็นทางด้านลาซิโอก็บุกเอาชนะไปด้วยสกอร์ 2-1 ดังนั้นวันนี้นะครับแนะนำเชียร์ทางด้านเจ้าบ้านเหมือนเดิมดีกว่าสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการนะครับก็เป็นทางด้านลาซิโอนะครับต่อครึ่งควบลูกสำหรับคู่นี้นะครับผมฟันธงอยู่ต่อทางด้านลาซิโอชนะ 2-0 แล้วก็ไปต่อกันคู่ที่4นะครับในลีกลาลิกาสเปนนะครับก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างคู่ลาโยบาเยกาโนเจอกับทางด้านเชลตาบิโกสำหรับคู่นี้นะครับก็จะแข่งขันกันในเวลา 01:00 ตรง ส่วนสนามที่จะใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามเอสตาดิโอเดบาเยกัส การเจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านเชลตาบิโกนะครับที่สามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 ส่วนอันดับตารางคะแนนในลีกณเวลานี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับทางด้านลาโยบาเยกาโนตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 8 นะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 13 เกมชนะไป 6 เสมอ 3 แพ้ 4 ได้มา 20 เสีย 16 นะครับแต้มรวมตอนนี้อยู่ที่ 21 แต้ม ส่วนทางด้านเชลตาบิโกนะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 18 นะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 13 เกมชนะไป 3 เสมอ 2 แพ้ 8 นะครับได้มา 14 แล้วก็เสีย 26 แต้มรวมตอนนี้อยู่ที่ 11 แต้ม ส่วนผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดนะครับทางด้านลาโยบาเยกาโนก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางด้านเลอัสมาลิกไปด้วยสกอร์ 3-2 ส่วนทางด้านเชลตาบิโกนะครับก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านโอซาซูน่าไปด้วยสกอร์ 2-1 สำหรับความพร้อมของทั้ง2ทีมในค่ำคืนนี้นะครับทางด้านอันโตนีอิราโอราก็ไม่มีปัญหาตัวเจ็บหรือติดทดแบนเข้ามาแต่อย่างใดนะครับเว้นเสียจากนะครับต้องรอลุ้นความฟิตของทางด้านอันเดรมาตินีกับโฮเซ่แองเจิลโปโซนะครับว่าจะลงสนามได้หรือไม่นะครับการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยจะวางสโตเล่ดีลิยิฟสกี้ลงทำหน้าที่เฝ้าเสา และในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นอีวานบาลิอู กับเฟริยองเลอควร แล้วก็อเลซานโดกาเตนาแล้วก็ฟรานซิสโกกาเซีย ส่วนทางด้านซานดิโอโกโกเมนซายากับออสการ์บาเลนตินคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลาง และในขณะที่แนวรุกนะครับก็จะเป็นอิซี่ปราซอนกับออสการ์เตโคและอัสบาโลกาเซีย ส่วนตำแหน่งหน้าเป้าก็จะเป็นเซคิโอกาเมโยลงทำหน้าที่ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนของทางด้านเอลโดโดโกเดตนะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านอากุสโตโชลารีกับอูโกมาโยและลูกาเดลาตอเล่นะครับที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนการจัดทัพก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-1-3-2 โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นออกุสตินมาเคชิน และในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นออสการ์มิงกิซ่ากับโยเชฟไอดู แล้วก็อูไนนูเนสและคาบีกาลาน ส่วนตำแหน่งแดนกลางก็จะเป็นออก้าโรลิเกล ส่วนแนวรุกก็จะเป็นฟานโกเชบี้กับฟานเบตาน และกาเลสเปเลส และ2กองหน้านะครับก็จะเป็นเยอร์เกนสตานลาเชนกับยาโกอัสปาร์ลงทำหน้าที่ ทางด้านลาโยบาเยกาโนนะครับผลงานเกมล่าสุดก็เพิ่งช็อกโลกด้วยการเฉือนเอาชนะทางด้านเลอัสมาลิกนะครับไปแบบน่าเหลือเชื่อนะครับไปด้วยสกอร์3-2 เท่ากับว่าผลงาน 5 นัดหลังสุดนะครับก็ไม่แพ้ใครและชนะมา 3 เกมติดต่อกันแล้วนะครับที่สำคัญวันนี้นะครับยังคงได้ลงเล่นในบ้านอย่างต่อเนื่องนะครับสถิติ 5 เกมหลังสุดในบ้านก็สุดแกร่งนะครับชนะมา 4 เสมอ 1แล้วก็ผู้มาเยือนอย่างเซลตาบิโก้นะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 18 นะครับผลงานก็กำลังดิ่งลงนะครับหลังจากไม่ชนะใครมา 6 เกมต่อเนื่องนะครับโดยเป็นผลการแพ้ไปถึง 5 เกมนะครับและแย่ที่สุดนะครับก็คือการแพ้มา 5 เกมติดต่อกันแล้วนะครับโดยเป็นเกมนอกบ้านทั้งหมดนะครับดังนั้นแนะนำนะครับจับต่ออยู่ทางด้านลาโยบาเยกาโนไปได้เลยสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการก็เป็นทางด้านลาโยบาเยกาโนนะครับต่อที่ปปสำหรับคู่นี้นะครับผมฟันธงทางด้านลาโยบาเยกาโนนะครับชนะ 2-0แล้วก็มาถึงคู่สุดท้ายคู่ที่ 5 นะครับในศึกลาลิกาสเปนนะครับก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่เลอัสมาลิกเจอกับทางด้านคาดิสนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา 3:30 น.ส่วนสนามที่ใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามซานเตียโกเบนาเบลนะครับสำหรับคู่นี้การเจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นการเสมอกันไปที่ 1-1 ส่วนอันดับตารางคะแนนในลีกณเวลานี้ของทั้ง2ทีมนะครับทางด้านเลอัสมาลิกตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่2นะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 13 นัดชนะไป 10 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับได้มา 31 เสีย 13 นะครับแต้มรวมตอนนี้อยู่ที่ 32 แต้ม ส่วนทางด้านคาดิสนะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 19 นะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 13 ชนะไป 2 เสมอ 5 แพ้ 6 ได้มา 8 นะครับแล้วก็เสีย24 แต้มรวมตอนนี้อยู่ที่ 11 แต้ม ส่วนผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดนะครับทางด้านเลอัสมาลิกก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านลาโยบาเยกาโนไปด้วยสกอร์ 3-2 ส่วนทางด้านคาดิสนะครับก็เพิ่งบุกไปเสมอกับทางด้านเกตาเฟ่นะครับไปด้วยสกอร์ 0-0 สำหรับความพร้อมของทั้ง2ทีมในค่ำคืนนี้นะครับทางด้านคาร์โลอันเชลอตติก็ไม่มีปัญหาตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาแต่อย่างใดนะครับเว้นเสียจากนะครับยังต้องรอเช็คความฟิตของ2แข้งนะครับอย่างคาริมเบนเซม่ากับอันโตนิโอลูดิเกอร์นะครับ สำหรับแผนการเล่นในค่ำคืนนี้ก็จะมาด้วยในระบบ 4-3-3 นะครับโดยตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะเป็นติโบกูตัวลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะเป็นดานี่กาบัสคานเอแดนมิลิเตาดาวิดอาราบาแล้วก็เฟลองเมนดี้นะครับส่วนตำแหน่งแดนกลางนะครับก็จะมีเอดูอาโดคาวาเมงกากับออเรเลียงชูอาเมนี่และลูก้าโมดิสลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านเฟเดริโกบัตเบเดกับโรดริโก้นะครับแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์นะครับลงทำหน้าที่เป็น3ประสานด้านหน้าคอยล่าตะข่าย ส่วนทางด้านผู้มาเยือนของทางด้านเซอร์จิโอนะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านคัวเซบาอัสดูอากับบิกตอร์ชุกแล้วก็โมโมเอมบายแล้วก็ควรอันเดกาลิโดนะครับที่มีอาการบาดเจ็บรวมถึงลุยเอนาเดสนะครับที่ติดทดแบนด้วยส่วนการจัดทัพก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-4-2 โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะวางเจเรเมียสเดเรสมานะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับนะครับก็จะให้ซานดิอาโกอาซานเมนเดียนะครับกับอิซาแล้วก็ควรกาล่าและอัลฟองโซเอสปิโนส่วนทางด้านทีโอบองกอนดากับเฟเดชานเอเมเตลิโอและอเล็กเฟเนเดสและบริอันโคคัมโปคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางแล้วก็จะใช้รูเบนโชบลิโนกับแอนโทนีโรซาโนลงยืนคู่หน้าคอยหาจังหวะล่าตะข่าย ทางด้านเลอัสมาลิกนะครับก็เพิ่งจะหล่นจากเป็นจ่าฝูงนะครับหลังจากที่แพ้พลิกล็อกนะครับให้กับทางด้านลาโยบาเยกาโนนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แล้วก็วันนี้นะครับได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับหวังจะกู้ศักดิ์ศรีนะครับและแรงศรัทธากลับคืนมา โดยคู่แข่งในวันนี้นะครับก็จะเป็นคาดิสนะครับทีมรองบ๊วยนะครับที่ผลงานในระยะหลังนะครับก็ดูกระเตื้องขึ้นมาพอสมควร หลังจากที่สะดุดแพ้แค่เกมเดียวนะครับในรอบ 8 เกมหลังสุด มองแล้วนะครับแต้มต่อจากที่เจ้าบ้านนะครับต่อถึง 3 ประตูนะครับดูแล้วไม่ง่ายแน่นอน โดยเฉพาะยิ่งใกล้บอลโลกนะครับเหล่าบรรดาแข้งหลักที่ได้ลงแข่งนะครับก็ต้องมีอาการนะครับกลัวเจ็บ คงทำให้นะครับไม่ได้ใส่แบบเต็มร้อยแน่นอน สุดท้ายนะครับยังคงเชื่อว่าทางด้านเลอัสมาลิกนะครับจะสามารถชนะได้นะครับแต่ก็คงไม่เกินแต้มต่อสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการนะครับก็เป็นทางด้านเลอัสมาลิกนะครับต่อที่ 2 ลูกสำหรับคู่นี้นะครับฟันธงรองทางด้านคาดิสนะครับแพ้2-1 ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลที่มานำเสนอในวันนี้ 5 คู่นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับว่าผมให้คู่ไหนไปบ้างนะครับสำหรับคู่ที่1นะครับผมให้ลองทางด้านแอสตันวิลล่านะครับเสมอกัน1-1 แล้วก็คู่ที่2นะครับผมให้อยู่ต่อทางด้านยูเวนตุสชนะ2-1นะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับอยู่ต่อทางด้านลาซิโอนะครับชนะ2-0 แล้วก็คู่ที่4นะครับอยู่ต่อทางด้านลาโยบาเยกาโนชนะ2-0 แล้วก็คู่ที่5นะครับอยู่รองทางด้านคาดิสนะครับแพ้2-1 ถ้าหากสำหรับท่านไหนนะครับที่มีแนวทางหรือความคิดที่แตกต่างจากผมไปก็สามารถมาคอมเมนต์หรือมาแชร์ได้นะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าหากผิดพลาดประการใดยังไงก็ขอไปทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วย หรือถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Duballclub ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปนะครับว่าจะเป็นบทวิเคราะห์บอลเกี่ยวกับคู่ไหนสำหรับ part นี้กับผมและทีมงาน Duballclub ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม